สวัสดีครับผมอ่าวันนี้ก็จะมารีวิวนะ รังเก็บนะครับรังเก็บ รังเก็บใส่บ่วงไก่ใส่บ่วงนกกวักนะครับ งานก็จะ มีแบบนี้นะครับ ขอบจะเป็นขอบ เอ็น เบอร์สามร้อยนะครับ ขอบจะเป็น เอ็น เบอร์สามร้อยนะครับด้านในเป็นเบอร์ร้อยยี่นะร้อยยี่สิบ อ่ารังเก็บนะครับ อันละห้าสิบบาทนะครับอันละห้าสิบบาท รังเก็บครืนไก่ครืนนกนะครับอันละห้าสิบบาทนะครับหนึ่งอันแบบนี้นะครับ หนึ่งอันแบบนี้ห้าสิบบาทนะครับใส่ได้ประมาณ ชุดหนึ่งครับชุดหนึ่ง ถ้าบ่วงเดียวก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าบ่วงเดียวก็ประมาณนี้นะครับทรง ถ้าบ่วงผีเสื้อก็จะต้องใช้สองเส้นนะสองเส้นก็ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบหลักสี่สิบบ่วง พอดีนะครับพอดีเลยรังเก็บพอดีเลยนะครับ บ่วงเดียวก็พอดีเลยครับสามสิบเอ็ดหลักนะ สามสิบเอ็ดหลักพอดีแล้วก็บ่วงแขวน ก็ใส่ได้เหมือนกันใส่รังเก็บไม่ให้ให้มันเป็นวงนะครับอ่าใครที่สนใจรังเก็บนะครับอันละห้าสิบบาทโทรศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปดนะครับ ร้านบังดุลสวัสดีครับ